ป่าที่คุณเคยเข้า ป่าที่คุณจำทางกลับได้เป็นอย่างดี แต่วันนั้นไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ทุกทางก็วนกลับมาที่เดิม วันนั้นเป็นเย็นวันธรรมดา ฝนเพิ่งหยุดตก ป่าหลังหมู่บ้านก็ชื้นพอดี ผมเลยคว้าตะกร้าเดินเข้าป่าไปเก็บเห็ดคนเดียว ไม่ได้คิดอะไร ก็เข้าแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก ก่อนเข้าป่า ผมเดินผ่านหน้าบ้านยายคำ แกนั่งตำหมากอยู่หน้าชานบ้าน พอเห็นผมถือมีดกับตะกร้า แกก็บ่นขึ้นมาเบาๆว่า อย่าเพลินเน้อไอ้หนุ่ม ออกให้ทันก่อนตะวันตกดินล่ะ ผมก็ยิ้มรับ แล้วเดินต่อ ไม่ได้ตอบอะไร จริงๆ ก็เคยได้ยินอยู่หรอกครับว่า ห้ามอยู่ในป่าหลังพระอาทิตย์ตกดิน แต่ก็ไม่เคยเจออะไร ยิ่งวันนั้นเห็ดออกเยอะผิดปกติ เห็ดโคน เห็ดเผาะ เต็มไปหมด ผมเลยเดินลึกเข้าไปอีกนิด แล้วก็อีกนิด จนไม่ทันรู้ตัวว่า แสงเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ฟ้ากลายเป็นสีส้มอมเทา ลมเริ่มนิ่ง ป่าเริ่มเงียบ ผมมองขึ้นไปเห็นดวงอาทิตย์ เริ่มจะลับยอดไม้แล้ว ผมเลยรีบเก็บเห็ดอีกกำสุดท้าย ก่อนจะหันกลับทางเดิม แต่พอเดินไปสักพัก ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ทางนี้มันไม่ใช่ ตอนแรกผมคิดว่าแค่หลง เพราะป่ามันก็คล้ายๆกันไปหมด มีต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์รกๆ ผมเดินย้อนกลับทางที่คิดว่าใช่ แต่พอเดินไปถึง ก็กลับมาเจอโขดหินก้อนเดิมที่มีรอยควนๆอยู่ ต้นไม้ที่มีเศษผ้าแดงผูกเอาไว้ แล้วก็พุ่มไม้ที่ผมเด็ดเห็ดไปก่อนหน้านี้ยังมีรอยมีตัดสดๆอยู่เลย ผมยืนมองมันนิ่งๆ เพราะตอนนั้นเองที่ผมเริ่มรู้แล้วว่า ผมนั้นได้เดินกลับมาที่เดิม ทั้งที่ผมมั่นใจว่าผมเดินตรงๆมาตลอด ผมลองเดินออกอีกครั้ง คราวนี้ลองสลับเส้นทาง พยายามมองหาแสงไฟจากหมู่บ้านหรือเสียงหมาเห่า แต่ไม่มีอะไรเลย ทั้งหมดมันเงียบสนิท ฟ้าเริ่มมืดลง มือถือหยิบขึ้นมาดู ก็ไม่มีสัญญาณ แบตโทรศัพท์ ก็เหลือแค่ขีดเดียว ผมลองตะโกนเรียก แต่เสียงมัน เหมือนหายไปในป่า ไม่มีเสียงสะท้อน ไม่มีเสียงตอบกลับ จู่ๆ ก็มีลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านต้นไม้ เหมือนเสียงใบไม้ไหว แต่ไม่ใช่เสียงธรรมดา เพราะมันแฝงด้วยอะไรบางอย่าง เหมือนเสียงคนเดินเบาๆบนใบไม้แห้งๆ เหมือนเสียงคนกระซิบแทรกมากับลมที่พัดมา ตอนนั้นเองผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า นี่ผม หลงป่าจริงๆ หรือกำลังโดนอะไร ที่ทำให้หลงอยู่ตรงนี้กันแน่ ผมเดินวนอยู่นานมาก แต่สุดท้ายก็กลับมาจุดเดิมอีกครั้ง โขดหินก้อนเดิมที่มีรอยข่วน ต้นไม้ที่มีเศษผ้าแดงผูกไว้ และพุ่มไม้ที่ผมเคยเก็บเห็ดไปจนเกลี้ยง แต่ที่มันแปลก คือเห็ดที่ผมเด็ดไปแล้ว มันกลับมาอยู่ครบเหมือนเดิม สดใหม่ เหมือนไม่มีใคร เคยได้เก็บมัน ผมยืนมองตะกร้าของตัวเอง ในตะกร้า ก็ยังมีเห็ดผมอยู่เต็มไปหมด แบบเดียวกับที่อยู่บนพื้นตรงหน้า แล้วผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า มีบางอย่าง กำลังแกล้งผมอยู่ เหมือนพยายามทำให้ผมวนกลับมาที่เดิม แล้วก็ รีเซ็ตทุกอย่างกลับไปเหมือนตอนเริ่มใหม่ เสียงจิ้งหรีดที่เคยเงียบ กลับมาดังเบาๆ แต่ดัง แบบผิดจังหวะเหมือนเทปวนลูป เดี๋ยวเบา เดี๋ยวดัง ซ้ำๆอยู่แค่ประโยคเดียว แล้วผมก็ได้ยินเสียง เหมือนคน พูดอยู่หลังต้นไม้ว่า ของมัน อย่าเอาไปเยอะนัก ของมัน อย่าเอาไปเยอะนัก ผมหันควับไม่มีใคร ส่องไฟก็ไม่เจออะไร แต่ทันทีที่หันกลับมา เห็ดในตะกร้าผมหายไปครึ่งหนึ่ง หายแบบไร้เสียง ไร้รอย เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังแล้วหยิบไปทั้งกำโดยที่ผมไม่รู้ตัว มือผมเริ่มสั่นขนลุกไปทั้งแขน ตอนนั้นผมรู้แล้วแน่ๆว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว ผมเริ่มเดินเร็วขึ้น หัวใจผมเต้นแรง เหมือนจะหนีอะไรบางอย่าง ไม่กล้าหันหลังไม่กล้าเรียกใคร รู้แค่ว่าต้องออกจากตรงนี้ให้ได้ แต่ไม่ว่าผมจะพยายามแค่ไหน สุดท้ายก็กลับมาเจอโขดหินเดิมอีกครั้ง คราวนี้ ผมเห็นตะกร้าอีกใบ วางอยู่บนหิน มันเหมือนตะกร้าของผม แต่ผมถือของผมไว้ในมือ แล้วของใครล่ะที่วางอยู่ตรงนั้น ผมขยับถอยหลังช้าๆแล้วหันซ้าย หันขวา ตอนนั้นเอง ผมก็เห็นใครบางคน ยืนอยู่ลึกเข้าไปในแนวหลังต้นไม้ ยืนเงียบๆไม่ขยับ แต่รู้สึกได้ว่า เขานั้น กำลังจ้องผมอยู่ ผมเริ่มจะหมดแรง เลยนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่ค่อนข้างดูจะเก่าแก่ ใจผมเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ขนทั้งตัวลุกสู้ ผมหยิบเห็ดในตะกร้าออกมา 2-3 ดอก วางไว้บนพื้น แล้วพนมมือขอเบาๆว่า ถ้าผม ล่วงเกินอะไรไป ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่เอาอะไรไปแล้ว ขอให้ผม ได้กลับบ้านเถิด ลมวูบหนึ่งพัดสวนหลังมา ไม่แรง แต่เย็นวาบไปทั้งตัว แล้วผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากข้างหลัง เดินผ่านหลังผมไปช้าๆ แต่ผมไม่กล้าหันไปดู สักพัก เสียงนั้นเงียบลง ผมค่อยๆลืมตา เห็นแสงสีส้มๆจากเสาไฟหมู่บ้าน มันอยู่ไม่ไกลทั้งที่เมื่อครู่นี้ มันเหมือนไม่เคยมี ผมเดินกลับมาถึงหมู่บ้านแบบหมดแรง บ้านหลังแรกที่เห็นเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิต แค่ได้ยินเสียงหมาเห่าเบาๆ ผมก็โล่งใจเหมือนรอดตาย แต่ทันทีที่หันกลับไปมองที่ป่า ผมกลับเห็น เงาใครบางคน ยืนอยู่หลังต้นไม้ ไม่แน่ใจว่าใช่คนหรือเงากันแน่ มันแค่ยืนนิ่งๆ เหมือนมองส่งผมกลับบ้าน คืนนั้น ผมนอนไม่หลับเลย ตื่นขึ้นมากลางดึกหลายครั้ง รู้สึกเหมือนมีคนเดินวนอยู่รอบบ้าน เหมือนมีใครมาหยุดอยู่ที่ตรงหน้าต่าง ผมไม่กล้าลุกขึ้นไปดู และไม่อยากรู้ว่าเขากลับมาด้วยหรือเปล่า วันรุ่งขึ้น ผมกลับไปที่หน้าศาลเจ้าที่ป่าหลังหมู่บ้าน วางเห็ดบางส่วนไว้ใต้ต้นไม้ จุดธูป แล้วพูดเบาๆว่า ของที่ผมเอามา ขอคืนให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณที่ปล่อยให้ผมกลับออกมา วันนั้นผมไม่เคยเข้าไปในป่าหลังบ้านอีกเลย และไม่เคยแม้แต่ จะมองย้อนกลับไปทางนั้น เพราะผมรู้ดีว่า ในป่า ยังมีบางสิ่งที่ไม่ได้แค่อยู่ แต่มัน เฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา